ดีค่ะ แกะฝูงนี้น่าจะเป็นของโบสถ์ค่ะ เป็นครั้งแรกจริงๆ ที่เห็นแกะเยอะมากมายขนาดนี้ หมาน้อยของพวกเรายังชอบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมาก โอ้ยใช่สวยน่าหยุดอย่าเห่า น่ารักมากค่ะ น่ารักจังเลย หยุด น้องอย่าเห่านะ เนี่ยค่ะ น่ารักมาก น่ารักจริงๆ แล้วมันจะเป็นวิวสวยสวย อุ้ยน่ารักจังเลย น้องไม่เห่านะ โห <laughs> ตัวอ้วนๆก็มีค่ะ น่ารักจัง น่ารักมาก น้องไม่เห่า อุ้ยน่ารัก ตัวอ้วนๆนะคะเหมือนหมูเลย เวลาหันหลังมา เหมือนหมูเลย น่ารัก ไม่เคยเห็นจริงๆ ไม่เคยเห็น โอ้ย นั่นนะคะตรงนั้นนะน่าจะเป็นโบสถ์ที่ตึกสีน้ำตาล ตอนแรกไม่ได้สังเกตลูกสาวบอกสงสัยจะเป็นโบสถ์ค่ะ แต่ตรงนู้นไม่มีลวดกั้นเฮ้ยนายดูเจ้าตัวนี้จ้อง นี่จ้องหมา นี่ ไม่จ้องละ ไม่ร้อง ร้องให้ฟังหน่อย ว้าย น่ารัก น่ารักจังเลยค่ะ น่ารักมากอ่ะ ชอบ บาง หยุดน้องน้องเห่าทำไม น้องไม่เห่า น่ารักมากเลยค่ะ แต่ทำไมเอาเป็นสีสีทาไว้ก็ไม่รู้ สงสัยยุงกัดเขาก็เลย เอายาทาให้หรือเปล่า ขอโทษนะคะ เสียงเจ้านี่เขาคงมันเขี้ยว เห็นฝูงแกะค่ะ น่ารัก อุ้ยน่ารักจังเลย แกะน้อยก็มี นู่นค่ะ ตัวเล็กๆ อยู่ตรงพุ่มหญ้า อยู่พงหญ้าตรงนั้นก็มีค่ะ น้องเงียบ นะคะมีตัวเล็กตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นอยู่ตัวเดียว น้องเงียบ เงียบ <laughs> เฮ้ยตัวนี้นมยาน <laughs> คงเป็นแม่ลูกอ่อนค่ะ ตัวนี้คงแก่แล้ว คงแก่แล้วค่ะ น่าจะเป็นของโบสถ์นะคะเพราะหลังคาเป็นไม้กางเขน แล้วก็มีที่จอดรถ ตรง บ้านหลังขาวๆนะคะเป็นที่จอดรถสำหรับคนพิการ2 จุด ค่ะ เฮ้ยร้องแล้ว ยุ้ยน้องเห่าดังมากแล้ว หยุดนะ เฮ้ยดูเขายืนมองค่ะ หยุด ไว้พบกันใหม่นะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ น้องเห่าดังมากแล้วนะ